สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันอีกแล้วนะคะ คุณครูผู้สอนค่ะ คุณครูวรรณิภาจินดารัตน์หรือครูลี่นะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่สามนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้งานคอมพิวเตอร์กันนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปเรียนเรื่องการใช้งานคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์กันก่อนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในนี้เรียกว่าอะไรกันบ้างคะหนึ่ง จอภาพ สอง ซี พี ยู สาม แป้นพิมพ์ และสุดท้ายค่ะ เรียกว่า เมาส์ตอบถูกกันไหมคะ โอ้ยอยากเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ครูลิก็มีเพลงมาให้เด็กๆฟังกันเลยค่ะวันนี้ ชื่อเพลงว่าการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวใครร้องได้ร้องได้เลยนะคะ พร้อมที่จะไปฟังเพลงกันแล้ว ไปเลยค่ะ
จาดีดาดีดาดีดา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  เมื่อจะต้องใช้คอมเราจะใช้อย่างไร ทำอย่างไร ให้มันปลอดภัยนะ เริ่มจากตัวเรา นั่งตัวตรงเอาไว้ แล้วจับเมาส์ลากไปตามต้องการเรามาคลิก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 ตามจังหวะหัวใจ คลิกมันอยู่อย่างนี้ แล้วก็พักสายตาก็อย่าคลิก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 ตามที่เราต้องการไม่ว่าชอบแค่ไหนก็ต้องหยุดพักบ้าง จาดีดาดีดาดีดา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  เมื่อจะต้องใช้คอมเราจะใช้อย่างไร ทำอย่างไร ให้มันปลอดภัยนะ เริ่มจากตัวเรา นั่งตัวตรงเอาไว้ แล้วจับเมาส์ลากไปตามต้องการเรามาคลิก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 ตามจังหวะหัวใจ คลิกมันอยู่อย่างนี้ แล้วก็พักสายตาก็อยากคลิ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 กตามที่เราต้องการไม่ว่าชอบแค่ไหนก็ต้องหยุดพักบ้างจาดีดาดีดาดีดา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 
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเพลงการใช้คอมพิวเตอร์นะคะ สนุกใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะคะเราก็จะมาเริ่มเรียนกันเลย การใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่หกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะ เด็กๆดูหัวข้อนะคะ หนึ่งจุดสอง ด้านบนค่ะ การใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้น การเปิดปิดคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีเป็นเรื่องสำคัญเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับคอมพิวเตอร์ ดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้วิธีการเปิดปิดคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีดังนี้ เด็กๆใช้คอมพิวเตอร์เป็นกันทุกคนใช่ไหมคะ ทีนี้การเปิดกับปิดก็มีความสำคัญด้วยเหมือนกันค่ะ หากเราเปิดและปิดเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีนะคะ จะทำให้ยืดอายุการใช้งานของคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ได้นานยิ่งขึ้นค่ะ มาดูการเปิดคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ ข้อหนึ่งด้านล่างนะคะ การเปิดคอมพิวเตอร์ เมื่อต้องการเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์ ให้ตรวจสอบให้มั่นใจก่อนว่าได้ทำการเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้วหรือไม่ โดยหลังจากเสียบปลั๊กไฟและเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเปิดคอมพิวเตอร์ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ เด็กๆก่อนใช้งานนะคะ ต้องดูดีๆค่ะว่าเสียบปลั๊กไฟแล้วหรือยัง บางครั้งนะคะ เราลืมเสียบปลั๊กไฟ เปิดเท่าไหร่มันก็ไม่ติดหรอกค่ะนะคะ ต้องเปิดเสียบปลั๊กไฟให้เรียบร้อยก่อน ทีนี้การเสียบปลั๊กไฟนั้นนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ ต้องอยู่ในการดูแลของของใครคะ ของผู้ปกครองนะคะ หรือถ้ามาโรงเรียนก็อยู่ในความดูแลของคุณครูนะคะ อย่าเปิดปิดเองนะคะ ไม่งั้นอาจจะทำให้เกิดไฟช็อตได้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดู ขั้นตอนการเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ดูรูปภาพในหน้าที่หกด้านล่างนะคะเด็กๆ อย่างที่ครูลี่บอกไปแล้วนะคะว่าขั้นตอนแรกต้องทำยังไงก่อนคะ ก็ต้องเสียบปลั๊กไฟก่อนนะคะ ซึ่งการเสียบปลั๊กไฟนี้ก็ต้องอยู่ในการดูแลนะคะของผู้ปกครองหรือคุณครูนะคะ เด็กๆอย่าเสียบเองนะคะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ต่อมาเมื่อเสียบปลั๊กไฟแล้วค่ะ มาดูต่อค่ะ ทำอย่างไรต่อ ก็ให้เรากดปุ่มเปิด ซี พี ยู นะคะ เพื่อเปิดคอมพิวเตอร์ เด็กๆรู้จัก ซี พี ยู แล้วใช่ไหมคะว่าอยู่ตรงไหน นะคะ กดปุ่มปุ๊บ จากนั้นค่ะ ก็ไปเปิดจอภาพนะคะ กดปุ่มจอภาพนะคะ เพื่อเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งปุ่มจอภาพนะคะ บางเครื่องก็ไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะ อาจจะอยู่ด้านข้างหรืออยู่ด้านหลังนะคะ ก็แล้วแต่รุ่นของคอมพิวเตอร์นะคะ จากนั้นก็รอให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยทำงาน แล้วก็เราก็ใช้งานได้ค่ะ เมื่อเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะคะ เราก็ต้องมารู้จักการอะไรต่อคะ การปิดคอมพิวเตอร์นะคะ เมื่อเรานะคะไม่ใช้งานแล้วทำไงต่อคะ ก็ต้องปิดคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยค่ะ มาดูค่ะ หน้าที่เจ็ด การปิดคอมพิวเตอร์ เมื่อไม่ต้องการเปิดใช้งานคอมพิวเตอร์แล้ว ต้องตรวจสอบให้มั่นใจก่อนว่าได้ทำการปิดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานอยู่เรียบร้อยแล้วหรือยัง ถ้ายังให้ปิดโปรแกรมทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงปิดคอมพิวเตอร์ตามขั้นตอนดังนี้ เด็กๆไม่อยากเล่นคอมพิวเตอร์ละ ก็ไม่ต้องเปิดเครื่องตั้งไว้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ทำไมคะ เปลืองไฟ ดังนั้นเราก็ต้องปิดคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งวิธีการปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ใช่เด็กๆจะถอดปลั๊กแล้วไปเลย ไม่ใช่นะคะ เด็กๆต้องทำไงก่อนคะ ปิดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานอยู่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วค่อยออกจาก แล้วค่อยปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ออกจากโปรแกรมก่อนแล้วค่อยออกจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะมาดูค่ะ การปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ครูลี่บอกแล้วว่าต้องออกจากโปรแกรมให้หมดก่อน พอออกจากโปรแกรมหมดแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนดังนี้ได้ค่ะ หนึ่งนะคะ เด็กก็ไปคลิกที่แถบ Windows นะคะ ที่อยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างนะคะ คือแถบ Windows นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ จากนั้นค่ะ ก็ไปคลิกที่ปุ่ม Power นะคะ คลิกเลือก Power คลิกเลือก Power สาม เมื่อคลิกเลือก Power แล้วนะคะ ก็ต้องมาที่คลิกเลือก Shutdown Shutdown นะคะ เมื่อ Shutdown เรียบร้อยแล้วนะคะ คอมพิวเตอร์ดับแล้ว เด็กๆก็ กดปุ่มปิดจอภาพนะคะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เด็กๆจะไปกดปุ่ม ซี พี ยู อีกไหมคะ ไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะว่า ซี พี ยู ได้จบการทำงานไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมี แบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ หน้าที่สิบกับสิบเอ็ดนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่สิบก่อนเลย ในหนังสือวิทยาการคำนวณ อ่านโจทย์ค่ะ เรียงลำดับขั้นตอนการเปิดปิดคอมพิวเตอร์ที่ถูกวิธี โดยเขียนตัวเลขลงในวงกลมและเติมคำลงในช่องว่างนะคะ เด็กๆดูภาพนะคะที่ให้มา และเด็กๆก็เขียนตัวเลขนะคะลำดับขั้นตอนการเปิดคอมพิวเตอร์นะคะ มาดูก่อนค่ะ หน้าที่สิบนะคะ ให้เด็กๆเขียนขั้นตอนการเปิดคอมพิวเตอร์นะคะ ดูภาพแล้วดูว่าภาพไหน คือลำดับที่หนึ่ง สอง สาม เขียนตัวเลขลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเขียนตัวเลขเสร็จแล้วก็มาเขียนขั้นตอนการเปิดคอมพิวเตอร์มีดังนี้ ดูนะคะ ขั้นที่หนึ่งทำอะไรกับคอมพิวเตอร์ ขั้นที่สองทำอะไรกับ ซี พี ยู ขั้นที่สามทำอะไรกับจอภาพนะคะ เสร็จหน้าสิบปุ๊บ เปิดไปดูหน้าสิบเอ็ดต่อเลยค่ะ หน้าสิบเอ็ดก็เช่นเดียวกันค่ะ แต่เมื่อกี้การเปิดและหน้าสิบเอ็ดจะเป็นเรื่องการปิดคอมพิวเตอร์ เด็กๆดูภาพนะคะ มีภาพมาให้เด็กๆทั้งหมดห้าภาพนะคะ เรียงลำดับการปิดคอมพิวเตอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อยแล้วก็มาเขียนขั้นตอนการปิดคอมพิวเตอร์ค่ะ ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ให้เขียนขั้นตอนการปฏิบัตินะคะ เข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเด็กๆทำได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะในคลิปนี้นะคะก็จะมีการบ้านให้เราทำนะคะ อ่าสองหน้านะคะก็คือหน้าสิบกับหน้าสิบเอ็ดนะคะถ้าใครไม่เข้าใจนะคะก็ ไลน์หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ เก้า แปด แปด เจ็ด หก นะคะหรือ แอด เฟซบุ๊ก ครูลี่นะคะวันนิพาจินดารัตน์มาถามกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จาดีดาดีดาดีดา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  เมื่อจะต้องใช้คอมเราจะใช้อย่างไร ทำอย่างไร ให้มันปลอดภัยนะ เริ่มจากตัวเรา นั่งตัวตรงเอาไว้ แล้วจับเมาส์ลากไปตามต้องการเรามาคลิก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 ตามจังหวะหัวใจ คลิกมันอยู่อย่างนี้ แล้วก็พักสายตาก็อย่าคลิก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 ตามที่เราต้องการไม่ว่าชอบแค่ไหนก็ต้องหยุดพักบ้าง จาดีดาดีดาดีดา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  เมื่อจะต้องใช้คอมเราจะใช้อย่างไร ทำอย่างไร ให้มันปลอดภัยนะ เริ่มจากตัวเรา นั่งตัวตรงเอาไว้ แล้วจับเมาส์ลากไปตามต้องการเรามาคลิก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 ตามจังหวะหัวใจ คลิกมันอยู่อย่างนี้ แล้วก็พักสายตาก็อย่าคลิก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 ตามที่เราต้องการไม่ว่าชอบแค่ไหนก็ต้องหยุดพักบ้างจาดีดาดีดาดีดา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 